สวัสดีครับผม สวัสดี ช่องนะครับ ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ Big Survey นะครับผมใครเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ไม่ได้ทำคลิปมา เป็นอาทิตย์แล้วครับหลายอาทิตย์แล้วนะครับ วันนี้ก็มี นะครับกล่องวัสดุมาส่งนะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมได้ รุ่นไหนมานะครับ มาล่าสุดเลยนะครับอันนี้นะมาเปิดลุ้นพร้อมๆกันนะเป็นลุ้นนะครับเป็นลุ้นซีนเดิมด้วยนะ มาดูความสวยงามนะว่ารุ่นนี้นะเป็นรุ่นอะไรนะ มาแกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับ แกะกล่องดูไปพร้อมๆกันเลยนะ ไม่ได้ทำคลิปมาช่วงระยะหนึ่งนะครับผมแล้วก็ นะพี่ๆนะเรียกร้องเข้ามานะครับให้ทำคลิปต่อนะครับ ไม่ได้ทำคลิปมานานนะ วันนี้ก็ได้มาพบปะกันนะครับอีก หนึ่งคลิปนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะด้านในนะผมสั่งมาเลยนะครับรุ่นนี้ แต่ไม่ใช่พระออกใหม่นะเป็นหลวงพ่อพัฒน์ออกปี 2564 นะปีที่แล้วนะครับ นี่ครับเป็นกล่องแพ็คมานะเต็มกล่องเลยนะ นี่นะซีนเดิมด้วยนะครับซีนเดิม เดี๋ยวแกะลุ้นไปพร้อมๆกันนะ เพิ่งมาถึงเลยนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ครับ13หรือเปล่านะครับ 12 13นี่แล้วนะ8ลุ้นนะครับเอามา ติดมา8ลุ้น ผมบูชามา8ลุ้นนะซีนเดิมด้วยนะของ คุณป๋องนะครับ TSGA นะครับ นะป๋องสุพรรณการันตีนะอันนี้เป็นซีนเดิมทั้งหมดนะครับเดี๋ยวจะมาแกะไปดูไปพร้อมๆกันนะ นี่หมายเลขยังติดอยู่เลยนะเป็นเลขที่ว่าเขา ไอ้นี่นะเขียนไว้นะแต่ไม่ได้มีผลอะไรนะครับอันนี้ นะไม่ใช่เลขโค้ดนะ ผมยังไม่รู้เลยว่าด้านใน เป็น ได้เป็นเนื้ออะไรนะแล้วก็มีรุ่นนี้มีอยู่4พิมพ์นะครับ4พิมพ์ เป็นเต็มองค์ครึ่งองค์นะครับแล้วก็ จะมีหลังเรียบด้วยนะ แล้วจะเป็นเหรียญแบบทรงรูปวงรีนะทรงรี นะแล้วก็มีเหรียญสตังค์นะครับแบบคล้ายๆเหรียญ ประมาณเหรียญ5 บาทประมาณนี้นะ เหรียญสวยนะ รับเสด็จนะครับผมรุ่นนี้นะรับเสด็จนะครับ หลวงพ่อพัฒน์ดำริให้จัดสร้างนะก็ถือว่าเป็น พระ วัดสร้างนะครับ ดำริให้ทีมงานนี้สร้างนะครับ นะมีก็จะมีทีมงานเดียวนะที่สร้างนะรุ่นนี้ได้นะ เพราะว่าหลวงพ่อ ดำริให้สร้างนะครับดำริให้จัดสร้าง นะครับมาเช็คดูนะความเรียบร้อยนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8ลุ้นครบนะครับ รุ่นนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะ1 รอบนะครับกลับย้อนไปดูคลิปเดิมได้นะ ข้อมูลนะครับ แต่ว่านี้ผมมา ทำคลิปให้ดูอีก นะครับอีกหนึ่งคลิปนะครับเป็น EP 2ก็แล้วกันนะ เพราะว่าผมทำคลิปไปแล้วรอบหนึ่งคือ รู้สึกว่าจะเอามาให้รับชมเหรียญหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นทองแดงมันปูนะครับแล้วก็ รูปไข่นะครับเหรียญรูปไข่นะแต่อันนี้ผมคิดว่าน่าจะได้เหรียญสตังค์นะครับเหรียญทรงกลมนะไม่ใหญ่มากนะเหรียญกำลังสวยนะ เดี๋ยวเปิดดูไปพร้อมๆกัน นะครับเหรียญรุ่นนี้สร้างแค่100นะครับ100ลังนะครับแล้วก็จะมี แจกกรรมการอีกนะแจกกรรมการก็ เหรียญ ชุดอุปถัมภ์นะครับ น่าจะสร้างน้อยกว่านะไม่น่าจะถึง100ลังนะอีก เป็นกล่องอีก เป็นด้านหน้าเป็นตัว น่าจะตัวมินะครับ เป็นยันนะครับเป็นยันไม่มีตัวหนังสือนะเป็นตัวมิตัวใหญ่เลยนะเป็นอักขระนะ ครับเป็น รุ่นนี้ครับแต่ว่าเป็นลังอุปถัมภ์นะครับลังอุปถัมภ์อันนี้เป็นลังแบบธรรมดารุ่นเนื้อนะลังอุปถัมภ์น่าจะสร้างน้อยกว่านะครับ แล้วก็มี รายการลงยาก็น้อยนะแล้วก็ในลังนี่ สำหรับ ลังนี้นะลังรุ่นเนื้อนี้ก็ ในลังมี เนื้อเงินนะครับการันตีเนื้อเงินแค่หนึ่งเหรียญเท่านั้นนะในลังนะมีน้อยมากนะ ที่เหลือก็จะเป็นเนื้ออื่นๆไปนะ เนื้อนวะอัปปะก้าอะไรก็ว่าไปนะชนวนอย่างนี้นะ มาดูนะครับรุ่นแรกกันนะผมจะได้ พิมพ์อะไรนะ ด้านหน้าเขียนว่า มอบไว้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับรับเสด็จ 2564 นะหลวงพ่อพัฒน์บุญญากโม วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะอันนี้รุ่นรับเสด็จนะ นี่กษัตริย์รับอเนกเสด็จเองนะครับมาที่วัดก็ลงต้องสร้างไว้เป็นที่ระลึกเลยนะเหรียญนี้มีอนาคตแน่นอนนะรุ่นนี้นะต้องเช่าหาบูชาไว้เลยนะ เดี๋ยวดูครับ ลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ได้เหรียญอะไรครับ กล้องไม่ค่อยโฟกัสนะครับผม กล้องไม่ค่อยโฟกัสขออภัยด้วยนะ ดูครับโอ้โหมาเลยครับ โอ้โหมาเลยครับ น่าจะเป็น เหรียญอะไรคล้ายๆอัลปาก้าเลยนะครับ ผมทำคลิปตอนเย็นนะไม่ค่อยนี่เท่าไหร่นะต้องขออภัยด้วยนะ โอ้น่าจะเป็นหลังเรียบด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวดูนะครับ โอ้โหเป็นเหรียญรูปไข่นะฮะ นะเป็น เนื้อ กระไหลเงินนะผมว่าน่าจะเป็น เนื้อชุบเงินนะครับ เนื้อชุบเงิน นะครับ ทองฝาบาทชุบเงินหรือเปล่านะ ทองฝาบาททองเหลืองนะฮะ เนื้อทองเหลือง ทองเหลืองพายเงินนะครับ ทองเหลืองพายเงินด้านหลังเป็นตัวหนังสือแบบนี้นะครับพิมพ์ว่า99นะครับเดี๋ยว มาดูรายละเอียดอีกทีนะ นี่ครับด้านหน้าครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เขียนว่ารุ่นรับเสด็จนะปี64เหรียญสวยๆเลยครับ มีตอกโค้ดพอพานนะครับตอกโค้ดคำว่าพัดนะสองข้างเลยนะ ตอกโค้ดคำว่าพัดสองด้านเลยนะเป็น น่าจะเป็นเหรียญ พิเศษหรือเปล่านะ นี่นะหนึ่งเหรียญผ่านไปนะสวยๆเลยครับผมนึกว่าปากก้านะเมื่อกี้นะ ผมเห็นในลังจะมี เป็นเหรียญสตังค์นะวงกลมนะเป็น เนื้อเงินนะครับเนื้อเงินซาตินนะครับสวยมากนะแต่มีคนได้ไปแล้วนะผมเห็นนะของผมนี่เอามาเปิดลุ้นเองนะครับ เดี๋ยวมาเปิดลุ้นดูลุ้นต่อไปนะ อยากได้เหรียญสตังค์อยู่นะยังไม่ได้เลยนะสำหรับรุ่นนี้นะ มาดูครับ มาดูครับ แน่นเลย โอ้โหมาอีกแล้วครับ อันนี้ อะไรครับ อัลปาก้าหรือเปล่าครับเดี๋ยวดูอีกทีนะครับผม ด้านหลังครับ ไม่ใช่หลังเรียบนะ นี่ครับ ไม่ใช่หลังเรียบด้วยนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับสวยนะด้านหลังยังสวยเลยนะ โอ้อันนี้แบบเต็มองค์ครับ องค์นี้แบบเต็มองค์เลยนะครับเต็มองค์สวยงามนะครับ นะมีลายเซ็นเลยนะเลขโค้ด1831นะ โอ้เหรียญนี้สวยแล้วครับ เป็นต้องบอกว่าอันนี้ เต็มองค์นี่แบบเป็นเจริญพรเลยนะเป็นพิมพ์เจริญพรเลยนะ หน้าบล็อกที่เป็นเจริญพรเลยนะแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเหรียญครึ่งองค์นะอันนี้ครึ่งองค์นะครับ อันนี้ครึ่งองค์อันนี้แบบเต็มองค์นะ เนี่ยอันนี้คือได้2พิมพ์แล้วนะ แล้วก็จะมี เหรียญสตังค์ด้วยนะเดี๋ยวเรามาดูเหรียญสตังค์อีกทีนะ นี่นะครับจะมีอยู่4พิมพ์นะในลังนะครับ ลองไปดูศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะ เนี่ยอันนี้ผมก็ได้มาสองพิมพ์แล้วนะ พิมพ์นี้คือเป็นต้องบอกว่ารุ่นนี้เลียนแบบหลวงพ่อคูณนะครับ นะเป็นบล็อกหลวงพ่อคูณเลยนะเลียนแบบหลวงพ่อคูณมาเลยนะ แต่ว่าเป็นของหลวงพ่อพัฒน์นะรับเสด็จนะ ครับอันนี้น่าเป็นอัปปาก้าครับผม นะอันนี้เป็น อันนี้น่าจะเป็นทองแดงนะครับเป็นชุบนะครับ ชุบเงินเหมือนกันนะ นี่นะครับ ด้านหลังก็จะเหมือนกันนะ แต่ว่า พิมพ์เต็มพิมพ์ครึ่งองค์นี่คือโค้ดอยู่ด้านหลังนะ อันนี้เลขโค้ดอะไรครับ17นะ1754นะเดี๋ยวนี้1754นี่ได้2พิมพ์แล้วนะ รุ่นนี้ไม่ควรพลาดนะผมเดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลุ้นนะ ว่าผมจะได้ เป็น พิมพ์อะไรนะครับ รุ่นนี้ต้องบอกว่าคุณป๋องสุพรรณสร้างนะเป็น เหรียญ นะมีอนาคตแน่นอนนะครับ ในลังมีอยู่100ลุ้นนะครับ อ๋อ ซีนแตกเลยครับผมเห็นหมดแล้วนะ ดูนะครับ เนื้ออะไรครับโอ้โห สวยแล้วครับผม สวยเลยนะ ผมว่าน่าจะเป็น 3 2K ครับ ได้เป็น 2K ครับ 2K รูปไข่ด้วยนะ 2K รูปไข่นะมีน้อยนะในรังนะฮะ ในรังมีอยู่ไม่มีน้อยมากนะที่ผมเห็นนะอันนี้ผมเพิ่งเห็นนี่แหละครับ ผมน่าจะได้นะเหรียญนี้เหรียญแรกเลยก็ว่าได้นะ นี่ครับสวยมากครับ เหรียญนี้สวยมากนะ เดี๋ยวนะกล้องไม่ค่อยโฟกัสเท่าไหร่นะ นี่ครับเป็นแบบเต็มองค์นะครับ เนื้อ 2K สวยๆแล้วครับ เนี่ยถ้าใส่กรอบนะครับขึ้นคอนี่สวยเลยนะ ขึ้นคอนะใช้งานนะเช่าบู นะครับ รับเสด็จโอ้โหวันนี้ เดี๋ยวนี้สวยแล้ว นะครับเดี๋ยวนี้สวยเลยนะ เลขโค้ด2หลักด้วยนะ13นะครับผมเลขโค้ด13นะ เลขโค้ดแค่2หลักนะเลข2หลักเองนะเลขน้อยเลยนะ เหรียญนี้นะครับเหรียญนี้สวยแล้ว เหรียญนี้สวยมากนะครับ นะเหรียญนี้ต้องเอาไป เข้า นะครับ ต้องเอาไปใส่กรอบแล้วนะเลี่ยมกรอบแล้วนะ เหรียญสวยๆแบบนี้นะไม่ควรพลาดนะ เดี๋ยวมาดูอีกหนึ่งลุ้นนะ นำมาเปิดอีกหนึ่งลุ้นก็แล้วกันนะครับ เก็บซีนเดิมไว้สัก4ลุ้นนะครับ มาดูลุ้นต่อไป ว่าจะได้เป็นอะไรนะผมทำไม แม่ผมได้เป็นเหรียญแบบ ทรงไข่หมดเลยนะ เหรียญรูปไข่หมดเลยนะไม่ได้เหรียญแบบ เหรียญสตังค์เลยสักเหรียญนะ มาดูนะครับ8ลุ้นจะไม่ได้เหรียญสตังค์สักเหรียญนี่ก็คือ ต้องเรียกว่า แปลกมากเลยนะเพราะว่าต้อง8ลุ้นนะออกมานะ ถ้าเป็นเหรียญรูปไข่หมดเนี่ยผมว่าโอ้ ไม่รู้จะว่ายังไงเลยนะ มาดูกันครับเหรียญนี้อะไรครับโอ้โหมาอีกแล้วครับ หนักด้วยครับเหรียญนี้นะ ดูเหมือนทองแดงนะ ดูครับ เปิดมาดู โอ้มีเลขโค้ดด้านหลัง3หลักครับผม นะ1154นะ เลขโค้ดแค่3หลักเองนะ นี่นะ มาดูด้านหน้าไปพร้อมๆกันนะเหรียญสวยๆอย่างนั้นเลยนะผมได้มาเนี่ยนะ โอ้โห แบบครึ่งองค์นะ ตอบคำว่าพอพานนะผมพัดนะ สองข้างเลยนะครับ รุ่นรับเสด็จนะรุ่นพิเศษรับเสด็จนะก็แต่ละพิมพ์จะแตกต่างกันไปนะอันนี้ที่ผมเปิดมานี้4ลุ้นนี่คือรูปไข่หมดนะแล้วก็เป็นเต็มองค์สองเหรียญนะครับแล้วก็มีแบบ ครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์อีก2เหรียญนะครับ อันนี้เป็น ทองแดงหรือเปล่านะ ทองแดงพายเงินนะครับ นะทองเหลืองพายเงินทองแดงพายเงินนะครับ ผมได้นะแบบครึ่งองค์นะแบบนี้เลยนะ เหรียญสวยๆนะ ก็สวยนะครับสวยมากนะ 3K นะ2K นะ 2K แล้วก็ อันนี้เป็น อาบเงินนะครับ อันนี้คล้ายๆอันนี้ นะอันนี้เป็นพายเงินนะครับเหรียญ นะเหรียญนี้เป็นพายเงินนะ นี่นะครับเราประมาณนี้นะ สำหรับรุ่นนี้นะครับผม เดี๋ยวลองมา ใช้กล้องส่องอีกทีนะครับดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้นะ นี่ครับด้านหลังจะเป็นยัน นะครับตัวมินะครับ นะครับเป็นลังอุปถัมภ์นี่ก็ นะด้าน หน้าตลับก็จะเป็นยันตัวนี้เลยนะครับ อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ ถ้าว่าคำไหนที่พูดผิดไปบ้างนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับแล้วก็ สามารถให้ข้อมูลเพิ่มเติมได้นะใน ข้อความด้านล่างคลิปนะครับใต้คลิปนะ มีอะไรนะครับก็ถามหรือว่า เพิ่มเติมนะครับข้อมูลได้นะครับ ผิดพลาดประการใดนะขออภัยด้วยนะครับ เพราะผมก็ไม่ได้รู้ไปทุกอย่างนะครับ บางส่วนบางอย่างก็ไม่ได้รู้นะบางอย่างก็หาข้อมูลนะ ด้านบนเขียนว่าพระครู นะครับ พระครูวินิตนะครับปุญญากรนะครับ วัดห้วยด้วน อำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ก็จะตอก นะเลขโค้ดตรงนี้นะ1754นะอันนี้เป็น ครึ่งองค์นะครับ ครึ่งองค์ นะด้านหน้าก็จะเขียนว่าพัดนะครับตอกคำว่าพัดนะครับ ตอกคำว่าพัดสองข้างเลยนะด้านล่างประมาณใกล้ๆหูหลวงพ่อนะด้านซ้ายขวาเลยนะ ด้านบนเขียนว่ารุ่น พิเศษนะครับรุ่นพิเศษเลย นะรับเสด็จนะครับปี64นะ เขียนว่ารุ่นพิเศษนี่ก็ต้องพิเศษจริงแน่นอนนะครับ ตรงสังกติก็ ตอกนะครับอักขระนะครับเป็นคล้ายๆรอเรือนะคล้ายๆรอเรือ2ตัวนะเป็นตัวอะไรนะครับ ใครรู้ข้อมูลนะ นี่ครับเป็น อักขระเลขยันต์นะครับตอกตรงนี้นะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเลข1ไทยนะผมสังเกตดูนะ ตรงด้านล่างสังกติตรงนี้นะ แล้วก็ตัวหนังสือนะครับจะเขียนว่า หลวงพ่อพัฒน์นะครับ ปุญญกาโมนะครับ นี่นะสำหรับพิมพ์นี้นะครับ นะสำหรับพิมพ์นี้ก็จะเป็นเลขโค้ดจะอยู่ด้านหลังนะฮะ เหรียญสวยๆเลยครับเหรียญ อย่างกับนี้เงินเลยนะเหรียญใสมากนะนี้ก็ กล้องไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแล้วมาดู เหรียญครึ่งองค์นะครับอีกหนึ่งเหรียญนะครับ เหรียญนี้นะ แล้วมาดูด้านหลังก่อนนะ ด้านหลังก็เหมือนกันนะต่อคละเหมือนกันนะพิมพ์ว่า99นะครับ นะหลวงพ่อพัฒน์ตอนนั้นน่าจะอายุ99นะพิมพ์ต่อคำว่า99นะเป็นตัวหนังสือเป็นหนังสือนูนด้วยนะตัวหนังสือนูนออกมานะ แล้วก็เลขโค้ดอยู่ด้านหลังนะ3หลักนะครับอันนี้เลขโค้ดถือว่าน้อยเลยนะ154นะ สร้าง100ลังก็สร้างไม่เยอะนะครับสร้าง100ลัง ลังก็100เหรียญนะครับลองไป คูณดูนะ ด้านบนก็เหมือนกันนะครับสำหรับครึ่งองค์นะ นี่ก็เป็นโค้ดนะครับคล้ายๆโค้ดดอกบัวนะครับ นะโค้ดเหมือนกันนะ จุดนี้เป็นจุดอะไรครับ เป็นจุดตำหนิหรือเปล่านะฮะ จุดตำหนิในอนาคตหรือเปล่านะครับ นะต้องมาดูอีกทีนะครับนี่ฮะ นะครับผมว่าจุดตำหนิมีแน่นอนนะจุดตำหนิ คือเป็นจุดจ่ายตังค์นะครับมีแน่นอนก็ต้องมาดูอีกทีนะ สำหรับแต่ละรุ่นของหลวงพ่อพัฒน์นะ นะนี้เป็น นะทองแดงนะครับภายทองแดง กระไหลเงินนะครับ นะหรือว่าทองแดงชุบเงินนะ นี่ด้านหน้าก็ต่อคำว่าพัดนะครับสองข้างเลยนะ ครับ อันนี้เหมือนกันนะ อันนี้แบบครึ่งองค์นะจะประมาณนี้นะ อันนี้แต่ว่า ตรงสังกตินี่ตอกอักขระอีกตัวหนึ่งนะครับเมื่อกี้ตอกเป็นคล้ายๆรอเรือสองตัวนะอันนี้ตอกเป็น อีกตัวหนึ่งเลยนะครับนี่ครับ ความแตกต่างนะ อาจจะเป็นเพราะว่า เป็นเพราะเนื้อด้วยนะครับนะเป็นเพราะเนื้อด้วยนะ นี่นะครับ เหรียญจะสวยนะ นี่นะไว้หน้าหลวงพ่อนะ ครับ เรามาดูแบบเต็มองค์บ้างนะครับ อันนี้เต็มองค์นะครับเต็มองค์ก็จะประมาณนี้ดูด้านหลังก่อนนะอันนี้เป็น3อันนี้เป็น 2K นะ เลขโค้ดก็อยู่ด้านหลังเหมือนกันนะครับสำหรับเนื้อ 2K นะครับแบบเต็มองค์นะครับ นั้น13นะครับ นะ ด้านบนก็เขียนว่าพระครู นะครับ พระครูนิวิตบุญญากรนะครับนะเหมือนกันนะ ตอกยันนะ วัดห้วยด้วนนะครับอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์นะครับ 3K นะตอกโค้ดนี่สังเกตดูนะ ด้านหน้านี่ตอกทะลุในตอกแบบไม่ได้ถึงทะลุนะแต่ว่า ตอกแรงนะครับนูนออกมาด้านหลังเลยนะนี่ครับ สังเกตดูดีๆนะ ไม่ส่องดีกว่าแน่ดูอย่างนี้นะเห็นเลยนะครับจะนูนออกมานะมีรอยนูนนะครับ แล้วด้านหน้าก็ เป็น <coughs> แบบ เรียกว่า คล้ายๆบล็อกแบบว่า ขอบเรียบนะครับขอบแบบ นะครับความแตกต่างนะเป็น แบบเต็มองค์นะครับนะคล้ายๆเป็นสอง เป็นบล็อกแบบว่าบล็อกนอกบล็อกในครับคือเป็น ขอบด้านนอกขอบด้านในครับเป็นเขาเรียกว่าสอง แนวสองขอบนะครับ แต่ว่าแบบเต็มองค์นี่จะเขียนว่ารับเสด็จนะครับรับเสด็จเฉยๆนะครับ แล้วก็มีตัวหนังสืออักขระตรงนี้นะ ตัวหนังสือนะพศนะปี64นะครับ นะก็จะมีความแตกต่างกันบ้างนะอายุ99ปีนะครับหลวงพ่อพัฒน์ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์เดียวกันกับเจริญพรนะครับ เจริญพรล่างแน่นอนนะเจริญพรล่างขอบเรียบนะครับ นะจะเป็นแบบนี้เลยนะจะเขียนว่า แบบนี้เป๊ะเลยนะดูผิวเผินเป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็นพิมพ์เจริญพรนะครับเอามาเลยนะ เอามาเป็น ทำเป็นรุ่นรับเสด็จเลยนะเนี่ย หรือว่า จะสร้าง เจริญพรนี่สร้างปี63นะครับอันนี้สร้างที่หลังนะเอามาเรียน บล็อกเจริญพรเลยนะครับ นี่อีกหนึ่งองค์นะครับ นี่ครับด้านหลังแต่ว่าอันนี้เป็นอีกเนื้อหนึ่งนะครับ เป็นองค์เต็มอีกเนื้อหนึ่งซึ่ง เลขโค้ดตอกด้านหน้านะแต่ว่าตอกแรงนะครับ ดูครับนูนออกมาด้านหลังนะครับเห็นชัดเจนเลยนะ แต่ว่าเป็นหนังสืออะไรยันก็เหมือนกันนะครับทั้งหมดนะครับ เหมือนกันทั้งหมดนะครับ ด้านหน้าก็เขียนนะครับตอกยันนะ เหมือนกันนะครับนี่ครับตัวหนังสืออะไรนะองค์หลวงพ่อนะครับเหมือนเจริญพรเลยนะครับ เหมือนเปรียบเลยนะ แล้วก็เลขโค้ดอยู่ด้านล่างนะครับด้านล่างองค์หลวงพ่อนะ เลขโค้ด11831นะครับ เนี่ยเลขโค้ดนะสำหรับเหรียญนี้ก็จะมีความแตกต่างอยู่ที่เลขโค้ดมาอยู่ด้านหน้านะครับ นะ สรุปแล้วคือที่ผมเปิดลุ้นมาเนี่ย ไม่ได้เป็นเหรียญสตังค์เลยสักเหรียญนะ ผมไม่รู้ว่าจะมาอยู่ สายสี่ลุ้นนี่หรือเปล่านะครับผมก็ไม่มั่นใจนะ บางเหรียญก็ดูหนักดูเบา แตกต่างกันไปบ้างนะแต่ก็ นะประมาณนี้นะ เนี่ยไว้เป็นซีนเดิมนะ เนี่ยเหรียญสวยๆเลยนะ ส่องดูด้านหน้าหน่อยนะ เนี่ยครับเป็นเขาเรียกว่าบล็อกเจริญพรเลยนะ ตรงนี้อักขระนะครับ ต้องส่องดูนะไม่งั้นไม่เห็นรายละเอียดนะนี่ก็อักขระ ตรง สังฆตินะครับ สังฆติหลวงพ่อนะ เนี่ยต่ออักขระเยอะมากนะ อายุ99นะครับ99ปี นะครับนี่ครับ เนี่ยเป็นแบบนี้เลยนะ คือเต็มองค์เนี่ยเป็นเอาพิมพ์เจริญพรนะครับมานะครับ แต่ว่าครึ่งองค์นี่เอา เป็น พิมพ์แบบว่าหลวงพ่อคูณนะครับรับเสด็จหลวงพ่อคูณนะเอามานะครับ เอามาทำบล็อกนะครับเป็นหลวงพ่อพัฒน์นะครับ เป็นเขาเรียกว่า ตำนานนะครับตำนานสู่ตำนานนะครับ ตำนานสู่ตำนานนะหลวงพ่อพัฒน์หลวงพ่อคูณสู่หลวงพ่อพัฒน์เลยนะครับ นี่คือความแตกต่างเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะ ก็จะประมาณนี้นะสำหรับรุ่นรับเสด็จนะครับปี64นะครับ เดี๋ยวครั้งคลิปหน้าเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะครับว่าผมจะเอารุ่นไหนมา รีวิวให้พี่ๆนะครับ ได้รับชมนะครับ นะเดี๋ยว คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ